อุ้ย ปลาดุก ปลาดุกครับปึ๊ด โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ ไม่เห็นตัวครับโอ้ยหัวเสียม หัวเสียมตัวใหญ่ครับ ผมว่าแล้วมันต้องเป็นตัวใหญ่ นี่ปลาอย่างนี้ อุ้ยกระทิงจุด โอ้โหตัวเบลอเลย เดี๋ยวครับ โอ้ ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะปามาจอมเบสนะครับ เหมือนเดิมครับ เหยื่อไส้เดือน3หลังแล้วก็2หลังนี่จะเป็นเหยื่อมักนะครับแต่ว่าหมายนี่เป็นหมายไม้นะครับ เนี่ย2หลังเนี่ยเวทแข่ง2หลังเนี่ยผมจะใจเป็นเหยื่อมักนะครับ ส่วนเหยื่อไส้เดือนเนี่ยใจตะขอน้อยเหมือนเดิมครับ เกี่ยวหัวเหมือนเดิมครับเหมาะกับการป่าระแวงนะครับเวลาถ้าเกี่ยวหัวเนี่ยป่ามันจะบัดระแวงครับ นี่ ตะขอโพอีเลย โอเคเดี๋ยวผมจะโจงเหยื่อไส้เดือนไปก่อนนะ เหยื่อมักนี่เวลามันโดนตัวใหญ่ครับ เอาใกล้ๆนี่แหละครับเหยื่อไส้เดือนเนี่ย
อะไรก็เกิดขึ้นได้
กินแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ น่าจะได้ครับ ดึงไหวเอ้ยได้ตัวอยู่ครับ มาแล้วครับตัวแรก โอ้มาแล้วครับหัวเสียมครับ โอ้แปลงเบสมาตอนแรกเลยนะครับ โอเค ตัวที่หนึ่งครับ เวทเยี่ยมมักยังไม่ได้ยนนะครับ ปลาตัวแรกครับกดหัวเสียมครับ โอเคแสดงว่านี่มีรุ่นครับ มันๆครับแบ่งเบ็ดยังแบบตันเร็วดีทีเลย โอ้โอ้ โอ้แต้มสองครับ แต้มสองมาแล้วครับ กินโคตรดีเลยครับเหยื่อไส้เดือน ไปอย่างก่อนโอ้หัวเสียมแล้วครับ โอ้รุดอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เหมือนใจหิ่งตาครับ โอเค <laughs> แสดงว่าปลากินไปดีนะครับ โอ้พลาดเลยผมจะหิ่งตักดีกว่า ไม่ติด มันไม่ติด โอ้ อยู่ไหม อยู่ อยู่ อยู่ครับ อยู่ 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 โอ้ ใหญ่อยู่ ตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ โอ้ ใหญ่ตัวนี้ อือหือ ตัวนี้มีไซส์ครับ ตัวนี้มีไซส์นะครับ ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ โอ้ เดี๋ยว ตัวนี้มีน้ำหนักนะครับ น่าจะถึงกิโลอยู่มั้งเนี่ย ถึงไหมอ่ะ โอ้ย หวานหวาน โอ้ย ปลากดครับ มันถึงโลครับ จะได้อยู่ โอเค ได้ปลากดหนึ่งตัวนะครับ เหยื่อมักบ่กินนะครับ ปลากดเนี่ย แม่น้ำเมยเนี่ย ดู โอ้ ไซส์ 3 ขีดได้ครับตัวนี้ โอเค หนึ่งตัวครับ 3 ขีดนะครับตัวนี้ 2-3 ขีดได้อยู่ตัวนี้ นึกว่าโดนหัวเสียม อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ โอ้ย ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ โอ้ย ใหญ่ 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 โอ้ย ใหญ่ โอ้โห ตัวนี้ใหญ่ครับ เอาแหมแล้วครับ มีไซส์นะครับตัวนี้ ปลาอย่างวะ มีไซส์นะครับ มีไซส์นะครับ อุ้ย ปลาดุก ปลาดุกครับ ปึ๊บ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ มายังไงเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ว้าว อือหือ โอ้โห ปลาดุกใหญ่ครับ โอ้โห เอาละ ฮิตขาดแถมแล้วครับ โอ้โห โลป๋ายครับ เกือบ 2 แน่นอน โอ้โห สุดยอดครับ ผิดคิวครับ โอ้ ไซส์ใหญ่เลยครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับอันนี้ โอ้โห เราอาจจะเก็บเบ็ด เอาเห็นแล้วครับ โดนแล้วนี่ อยู่นี่ โอ้ บ่อยู่นะครับ ไอ้ช่องนี้นี่กินดีนะครับเนี่ย เอ้าอยู่ครับ อยู่ อะไรอย่างเนี้ย อะไรอ่ะอ๋อสังกวาดครับ ตัวนี้สังกวาดครับนึกว่าบอยู่ครับมันมาเบาๆครับ สังกวาดหนึ่งตัวนะครับ ตอนนั้นอาจจะเก็บเบ็ดกันท่านเลย สังกวาดแห่งหนึ่งตัวครับ ไม่ติด เอ้าติดอยู่ ติดอยู่หรือเปล่า ติดอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมจะ ขยับกล้องครับ เฮ้ยทำไม ดูนะ โอ้ยหัวเสียงครับ หัวเสียงครับหัวเสียง โอเคหัวเสียงหนึ่งตัวครับ โอ้ วันนี้นี่ ถือว่าปลากินเบ็ดดีนะครับนี่ ได้กดหัวเสียบแห่งหนึ่งตัวครับ บ่ติดครับ น่าติดมากเลย อยู่ไหม ก็อยู่นะครับเอ๊ะจะได้เนี่ย เหยื่อกระเขียมนะครับตอนเนี้ย กินแล้วบัดติดอ่ะ โอ้ยเหยื่อยังอยู่ อุ้ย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 อยู่โอ้โหใหญ่ใหญ่ครับ ตัวนี้ไงครับ โอ้ตัวนี้ไงครับตัวนี้ไง หวังว่าจะบรรลุนะครับ ไซส์โลแน่นอนตัวนี้ หวังว่าจะถึง มีไซส์ครับมีไซส์ ปลากดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ โห โอ้หนักอยู่ครับ เฮ้ยพัน ขึ้นเลย หนักอยู่นะเนี่ย มาเห็นตัวครับโอ้ยหัวเสียม หัวเสียมตัวใหญ่ครับ ผมว่าแล้วมันต้องเป็นตัวใหญ่ มาแล้วหัวเสียมตัวใหญ่ โอเคหนึ่งตัวครับ นี่ครับ หัวเสียมตัวใหญ่นะครับ มันต้องมีโผล่มาครับนี่ ไซส์ประมาณ6-7 ขีดครับ โอเค หนึ่งตัวครับ นี่ครับ อันนี้ก้นหัวเสียมนะครับ นี่ครับทรงมันหัวแหลม ปากฉีกหมดเลย เอาสักเล่ง ดูครับเฮ้ยอันนี้อย่างนี้ อันนี้อะไรเนี่ยใช่ไหม อันนี้ไหลเหรอไหลหรือป่า อุ้ยตัวนี้ยังติดอยู่ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้ป่าอย่างนี้ อุ้ยกระทิงจุด โหตัวเบลอเลย เดี๋ยวครับ โอ้ อย่างใหญ่ครับ โอ้ยหว่านเบ็ดมาสองหลัง ว่าไม่เหมือนกันให้มันปัน โอ้โหดู กระทิงจุดเลยครับ ไซส์ใหญ่เลยครับโอเคหนึ่งตัวครับ แจมๆเลยครับดูโอ้โหกระทิงจุด ต้องเป็นป่าจะอี้ครับถึงจะเหมาะครับ ผมว่ามันกันให้มันถึงซัน มันกองมาสองอัน โอ้โหโดนกระทิงจุด ติดอย่างครับ ขยะเหรอ มันน่าจะใช่ป่าครับถ้าป่ามันน่าจะดิ้น ทำไมมันดิ้นครับ ป่าเหรอ โว้ย นึกว่าป่าครับมันมาดิ้นต่อสุดท้าย มันดิ้นเพราะห่วง โอ้โห <laughs> เย็นแล้วไปเข้าบ้านมาแล้ว โคตรแปลกอ่ะ เสร็จครับ เสร็จหรือเปล่า โอ้บติดครับ เฮ้ย เออปลาลาดครับปลาลาดปลาลาดมันสะบัดอ่ะ มันสะบัด เฮ้ยบัดใจไอ้เนี่ยนี่ อ๋อสั่งก็วาดครับ โอ้ ยกอะไรได้ไหม โอเคยกขึ้นมาได้เลย <laughs> นึกว่าปลาลาด เฮ้ยหลุด <laughs> เอ๊ะสังกะวาดตัวนี้นี่บ่เคยหันครับเดี๋ยว สังกะวาดครับ เฮ้ยแต่อันนี้ปากมันแบบกว้างอ่ะเนี่ย คนละอย่างกับตัวเจ้านะครับ อันนี้ปากแบบกว้างครับตัวเจ้านี่ปากกว้าง โอเค โอ้ตั้งแต่บ่ายมานี่คือผมกำลังหาได้ตัวแรกนะครับเนี่ยจนบดแดดบดแล้วรับภูเขาแล้วตอนนี้ ป่านี่ แปลกมากเลยครับตอนเจ้าที่กินเบ็ดโคตรดีอะ แต่ช่วงบ่ายนี่คือแทบบ่กินเบ็ดเลยได้มาเนี่ย เดี๋ยวหาได้นะครับ สังกวาด แต่ไม่ใช่สังกวาดปากกว้างนะสังกวาดเฉยๆ โอ้โหอย่างคาว แต่เขาว่าทอดอร่อย อ่ะโอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ โห2 โลป่ายเกือบ3แน่นอนครับ2 โลกว่าๆเอาแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะถึง3หรือเปล่า โอ้โหมันมาใหญ่นี่ครับปลาดุกนี่ครับปลาดุกตัวใหญ่ครับแล้วก็ หัวเสียม แล้วก็ปลากดสรุปได้ป่ามาอยู่ 4-5 ชนิดนะครับปลาดุก กดหัวเสียมปลากด กระทิงจุดแล้วก็สังกวาดครับ โอ้วันนี้นี่ถือว่าสุดยอดครับแต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่า ตั้งแต่บ่าย 2มานี่คือผมโดนป่าเลยนะครับโดนตัวสุดท้ายนะครับสังกวาด งงมากเลยครับ โอ้ถ้าโดนทั้งวันนี่ผมว่าผมได้หลายแน่นอนนะแต่ปรากฏว่ากินแค่ช่วงเจ้าครับจนถึงประมาณ เที่ยงกว่าๆนี่ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็น่าจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้คลิปนี้นี่ ถือว่าได้ปลาหลายครับจำนวนกับบักก้อยนักตัวใดแต่ตัวมันใหญ่ครับครับ สวัสดีครับ